ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ เบิ่งแน่ อันนี้คือวันที่ 9 กันยายนเนาะ ปี 2566 เด้อ ภาพล่าสุดการท่องเที่ยวของเมืองไทยเด้อพี่น้อง นี่คือเข้ามาชมพระราชวัง พระบรมมหาราชวังของเมืองไทยเนาะ คือแบบเพิ่นเข้ามากันหลายเลยพี่น้อง เพิ่งเคยมาเห็นครั้งแรก <laughs> เห็นเนาะ ครั้งแรกจริงๆ มาเห็นแบบนี้นะพี่น้อง แบบเพิ่นเดินแบบเป็นระเบียบมาก แต่งตัวแบบว่า ກາບສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ສະບາຍດີທຸກໆທ່ານที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ่าวคำจุ่นก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระบรมมหาราชวังเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ฝั่งข้างๆ เฮานี่ก็คือวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำจุ่นจะให้ชมบรรยากาศแบบมุมกว้างๆ นะพี่น้อง คือเฮามามื้อนี้แบบสวยงามมากๆ นะ เพราะว่าแบบแดดเป็นใจเลยมื้อนี้ <laughs> มาจนตัวเขียวเลยนะ <laughs> คือถ้าผู้ใดจะมาถ่ายรูปพระบรมมหาราชวังต้องมาแดดๆ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย จั่งงามเนาะ นี่ สีแสงสวยมากพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มหัศจรรย์เลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นศาลหลักเมืองเนาะพี่น้อง คู่บ้านคู่เมือง อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบยอดฮิตเลยเนาะ นักท่องเที่ยวเฮาสังเกตเห็นมื้อนี้แบบพกร่มกันทุกคนเลย <laughs> ປາດโธ่ เพิ่นถึงขั้นแบบปิดถนนให้นักท่องเที่ยวเดินเลยเนาะ นี่เพิ่นจะมีแบบขายกางเกง กางเกงขายาว อันนี้จะเป็นทางลงอุโมงค์หน้าพระลานเนาะพี่น้อง เพิ่นเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาเนาะ นี่สามารถลงไปเดินข้างบนแดดๆ กะสามารถลงไปข้างล่างได้เนาะ แต่ว่าเฮาสิบ่เข้าเด้อมื้อนี้เด้อ เฮาสิเข้าข้างในวัดพระแก้ว นี่ ป๊าพี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยวเพิ่นมากันเยอะจริงๆ อันนี้ขนาดว่าแดดแดดได้นี่ บรรยากาศช่วงเที่ยง ของวันเสาร์ที่ 9 กันยายน โอ้มื้อนี้แบบวันดีเลยเนาะ วันที่ 9 เดือน 9ถ้าผู้ใดมากะ อย่าลืมพบร่มเนาะ ถือว่าบ่ได้เอาร่มมากะเพิ่นก็จะมี หม้องขายร่มให้อยู่เนาะ อันนี้ข้างหน้าของเราจะมีจุดขายร่ม กางเกงช้าง ก่อนที่จะเข้าพระบรมมหาราชวังแต่งตัวให้เรียบร้อยเนาะ ทุกคนเลยเนาะพี่น้องบ่มียกเว้น โดยเฉพาะผู้หญิง นี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวจนสิพาเข้าไปชนนี่ ป้าเพิ่นก็มาหลายได้มื้อนี้เนาะ ประตูวิเศษไชยศรีนี่ สำหรับผู้ที่จะเข้านี่มาก่อนบ่าย 3เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะปิดให้เข้าข้างในบ่าย 3ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน โอ้ข้างในคนหลายเลยพี่น้อง อุ้ยมีมาเจอ ทหาร เจ้าหน้าที่นี่ถ่ายได้บ่เนาะ ขออนุญาตถ่ายเด้อพี่น้อง เพิ่งเคยมาเห็นครั้งแรก <laughs> เห็นเนาะครั้งแรกจริงๆมาเห็นแบบนี้นะพี่น้อง แบบเพิ่นเดินแบบเป็นระเบียบมากแต่งตัวแบบว่า แบบมาเห็นใกล้ชิดเลยนะ ปกติเฮาบ่ค่อยได้มาเห็นแบบนี้นะพี่น้อง นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาแบบหลายเลยเนาะแบบมา พอดีถูกจังหวะเพิ่น คือแบบเดินพร้อมกันมาก นู่นนี่น้องเอ้ยนู่น <laughs> ว้ามื้อนี้โชคดีจริงๆได้เข้ามาเห็น อันนี้เพิ่นมาแบบมาถ่ายรูปกัน ข้างในนี่มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะพี่น้อง ป๊า งดงามมากเนี่ย อันนี้คือพระราชวังเด้อพี่น้องเด้อพระราชวังพระราชวัง ผู้ใดมาเห็นนี่ถือว่า เป็นบุญวาสนาได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะพี่น้องงดงามมาก แต่ว่าเราจะบ่ได้เข้าไปจุดนั้นเด้อเพราะว่า เราเคยเข้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้รอบหน้าโอกาสหน้าค่อยเข้าไป มาเห็นส่ำนี้ก็สวยงามแล้ว นี่ อันนี้คือเป็นเพียงทางเข้าเนาะ
งามเนาะตัวเอง
งามหลายว่ะ หมู่เพิ่นเดิน <laughs> เพิ่นย่างตาม เจ้าหน้าที่ เนาะ คุณจุดจะซื้อตั๋วเข้าชม พระแก้ว ต่างชาติคนละ500 บาทนะ สำหรับคนไทยก็เข้าฟรี เข้าชมฟรีคนไทยเข้าชมฟรีทุกคน สำหรับต่างชาติคนละ500ถ้าผู้ใดบางคนก็สิตีเนียนเข้าเนาะพี่น้องคือเข้าไปบ่ได้เนาะตีเนียนบ่ได้เพราะว่าเข้าไปจุดหนึ่งเพิ่นก็จะตรวจบัตรประชาชนอีกทีเนาะ นี่นะพี่น้องอันนี้คือแบบ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะเพิ่นเข้ามาเป็น หมู่คณะเลยนะพี่น้องแบบมากันแบบเป็นทัวร์เป็นทัวร์เลยเนาะ นี่คือตั้งใจมาถ่ายนักท่องเที่ยวเลยนะนี่พี่น้อง <laughs> มาอัปเดตการท่องเที่ยวเมืองไทยจริงๆนะนู่นเนาะผู้กำลังลังเข้ามาเนาะ โอ้โห แบบหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวเมืองไทยแบบมหาศาลจริงๆนะพี่น้อง เพราะว่าข้างในนี่แบบผู้ใดก็อยากเข้ามาชมเนาะเพราะว่าเป็นพระราชวังที่สวยงามพี่น้องเอ้ย นู่นเนาะเข้ามาก็ต้องเห็นตะลึง บ่าวคำจุนเข้ามาถึงฮอดจุดนี้เนาะพี่น้องบ่ได้พาเข้าไปตรง วัดพระแก้วเด้อเพราะว่าบ่าวคำจุนก็เคยเข้าไปหลายรอบแล้วเนาะ อันนี้เป็นเวลาเที่ยงนะนี่พี่น้อง <laughs> ให้ชมบรรยากาศช่วงเที่ยง โอ้โห ถ่ายรูปกัน แดดกะบ่สนนะ ขอแค่ได้มาเที่ยวเนาะ ขอแค่ได้มาชมความสวยงาม ได้มาเห็นเมืองไทย กรุงเทพมหานคร พระราชวังของกรุงเทพ พระราชวังของเมืองไทยเนาะ <laughs> ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ อันนี้คือวันที่ 9 กันยายนเนาะ ปี 2566 เด้อ ภาพล่าสุดการท่องเที่ยวของเมืองไทยเด้อพี่น้อง นี่คือเข้ามาชมพระราชวัง พระบรมมหาราชวังของเมืองไทยเนาะ คือแบบเพิ่นเข้ามากันหลายเลยพี่น้อง ต่างชาตินะ แบบมาถ่ายรูปกันแบบแน่นข้างในเลยเนาะ ไป เดี๋ยวมาเบิ่งชมโซนนี้อีกสักนิดหนึ่ง เข้ามาอังตรงจุดจำหน่ายตั๋วปี้ค่าเข้าเนาะ ไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวจุนพาออก เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้าไปตรงโซนพระแก้วมรกตเนาะพี่น้อง เฮากะจะวนออกมาคืนเนาะ นี่เพิ่นจะมีทางออกตรงนี้เนาะ ข้างซ้ายนี่ เดินไปทางซ้ายมือนี่เนาะ สำหรับผู้ที่บ่อยากเข้าไปข้างใน นี่นะ เพิ่นจะมาถ่ายรูปกัน <laughs> คือแบบเพิ่นมาแบบเที่ยงนะพี่น้อง แบบตอนเที่ยงก็ยังแบบเพิ่นมาเที่ยวกันหลายอีหลี แน่นสนามหลวงเลย โอ้โห การท่องเที่ยวเมืองไทยสุดครึกครื้นพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวบ่าวจุนพาออกข้างนอกเนาะ ข้างในเฮาถ่ายได้หลายแล้ว <laughs> อันนี้ทางออก ทางออกก็หลายแน่นเลย ทางเข้าก็แน่นเลย <laughs> ฝั่งนู้นเนาะพี่น้องทางเข้าสำหรับโซนฝั่งนี้ออกอย่างเดียวเด้อ นี่เนาะออกมาก็จะเป็นฝั่งท่าเรือท่าช้างอุโมงค์มหาราช อุโมงค์ลอดถนนมหาราชเนาะฝั่งนี้ นี่คือฝั่งด้านหน้าเนาะพี่น้อง โชคดีอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เจอทุกอย่างเลยมื้อนี้ <laughs> นี่เนาะ มาลาดตระเวนเพิ่นแบบตัวใหญ่เลยเนาะโอ้วนกลับวนกลับมาถึงนี่เพิ่นก็จะเดินวนด้านหน้าของพระบรมมหาราชวังเนาะเดินไปสุดนู้นแล้วก็ขึ้นรถกลับบัดนี้โอ้โหแดดแห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ยแดดขนาดมื้อนี้สุดยอด อันนี้คือเป็นทางลงของ อุโมงค์หน้าพระลานเนาะพี่น้องทางลง3เนาะที่เอาลงมา เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศข้างล่างนิดนึง โอ้โห นี่ <laughs> แบบเพิ่นมากันแบบ แน่นทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยนะ นี่มี นักท่องเที่ยวชาวจีน แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ข้างล่างเพิ่นก็จะมีห้องน้ำเนาะพี่น้องห้องน้ำจะอยู่โซนโน้นเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนั่งพักผ่อนเนาะ ข้างล่างนี่แบบโอ้เย็นดีนะ เย็นเจี๊ยบเลยหาเก้าอี้วางกัน สามารถมาชมภาพย้อนยุคเนาะพี่น้องเนี่ย เพิ่นก็จะเอาติดไว้ตรงผนังเนาะ ให้นักท่องเที่ยวได้ชม มีไลฟ์สดด้วย <laughs> มียูทูบเบอร์ไลฟ์สดด้วย พี่น้องลงมาอีกแล้วอันนี้จะเป็นฝังเมืองที่เพิ่นบอก จุดของวัดเนาะวัดอยู่หมองจุดใดจุดใดนี่เลยเนาะ จะมีจุด สีน้ำตาลเนาะ ชมความสวยงาม งดงามแฮง ส่วนนี้เป็นโทนสีขาวเลย <laughs> สวยดีพี่น้องเลยโทนสีขาวเลยเนาะ โอ้โห สุดยอดอุโมงค์เมืองไทยอันนี้คืออุโมงค์หน้าพระลานเนาะพี่น้องอุโมงค์หน้าวัดพระแก้วเนาะส่วนอุโมงค์ ลอดถนนมหาราชจะอยู่ตรงโซนท่าเรือท่าช้างเนาะอันนี้จะอยู่ตรง ด้านหน้าของพระบรมมหาราชวังเลยเนาะ กสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะบางคำจุนกสิไดจบไว้เพียงแค่นี้เด้อจะได้ก็ฝากติดตามเนาะพี่น้องเนาะกสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเนาะพอกันใหม่EP หน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศอยู่ที่ พระบรมมหาราชวังเนาะมาอัปเดตการท่องเที่ยวของเมืองไทยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ก็สบายดีสวัสดีเนาะ